สวัสดีค่ะ มาเจอกับแอมอีกแล้วจ้า มื้อนี้แอมจะพากินยำเบคอนกรอบจ้า แอมเพิ่งเฮ็ดแล้วเมื่อกี้นี้เนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวคลิปวิธีการเฮ็ดแอมลง เดี๋ยวแอมจะลงให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ หลังจากนั้นแอมก็จะมากิน พากินพาคุยนะจ้าเนาะ เดี๋ยวแอมจะกินแล้วเนาะจ้าเนาะ นี่แอมก็จะมีนี่จ้า ไอ้เมี่ยงกล้วยเนาะจ้าเนาะ แอมได้มาจากเมืองไทย มันก็กรอบดีดีดอก แซ่บจ้ะ เบคอน แอมเอาไปทอด ใส่พริกทอดนำจักหน่อย มาจ้า ได้หยังกินแลงเนาะจ้า อยู่เยอรมันตอนนี้กะ 2 ทุ่มกว่าแล้วจ้ะ 2 ทุ่ม 20 ย้านเผ็ด เฮ็ดน้ำแตงโมปั่นมานำจ้ะ แอมได้สูตรใหม่ เฮ็ดน้ำแตงโมปั่นใส่น้ำแดงแหมจ้ะ แล้วก็เอาน้ำเปล่าใส่แหม เข้ากัน เข้ากัน เด็กๆก็มักเด้อจ้ะ เพราะว่าหยัง เราบ่ต้องไปต้มน้ำเชื่อมให้มันยากจ้ะเนาะ เอาน้ำดื่มเราเนี่ยใส่เลย แอมก็เอาน้ำแดงใส่ แซ่บจ้ะ มื้อนี้ช่วงบ่ายๆบ่มีงาน แอมก็แวบไปเก็บแอปเปิลอีก ใหญ่กว่าเก่าอยู่เด้อจ้ะ ลูกแอปเปิล ตอนนั้นแอมไปประมาณ 2 อาทิตย์พอดีบ่ เกือบ 2 อาทิตย์ ตอนนี้ใหญ่ขึ้นหลายแล้วเด้อจ้ะ งามๆ แอมเดี๋ยวจะลงคลิปไว้ให้เบิ่งอยู่เนาะจ้ะเนาะ หอมบักพริกทอดจ้ะ บ่มีปลาหมึกแห้งเราก็ใส่เบคอนหาอันใดที่เราหาได้อยู่นี่ล่ะจ้ะเนาะอยู่เมืองนอก บ่มีปลาหมึกกิน <laughs> ปลาหมึกแห้งบ่มีจ้ะเพราะจะเฮ็ดยำกรอบเนาะจ้ะเนาะ แฟนเพิ่นกินไปแล้ว ชิมแล้ว เพิ่นกินใส่กับข้าวจ้ะเพิ่นว่า แซ่บอยู่แต่ว่าเผ็ดคักว่าซั่นเพิ่นว่าเพราะแอมใส่พริกสดนำเนาะจ้ะเนาะ พริกแห้งนี่แอมก็เอามา กินกับแซ่บอยู่จ้ะหอมหอม มาเด้อ แม่นหยังกินแลงเนาะจ้ะ บ้านเราก็จะเป็นช่วงหน้าฝนเนาะจ้ะเนาะ หน่อไม้ หน่อไม้หลายบ้านเราอยากกิน แกงหน่อไม้ซุปหน่อไม้หมกหน่อไม้ไปจั่งซั้นเนาะจ้ะเนาะ อยู่นี่ก็บ่มีคือเกาหลีเนาะจ้ะเนาะ เห็นอยู่เกาหลีเขาเจ้าลงคลิป ไปเก็บหน่อไม้อยู่กลางป่าเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยอยากไปเก็บคือเขาเจ้าอยากมี แต่ว่าอยู่นี่ก็ได้เก็บแต่แอปเปิลป่าเนาะจ้ะเนาะกับแอม ช่วงก่อนที่แอมจะเฮ็ด YouTube เนาะจ้ะเนาะแอมก็ไปเก็บผักเสี้ยนจ้ะเป็นผักเสี้ยนฝรั่ง เสียดายยังว่า แอมเฮ็ดคลิปช้าเกินไปจ้ะ เว้าก็บ่ถนัดเว้า <laughs> น้ำยำก็ออกส้มๆหวานๆจ้ะแซ่บ กินผู้เดียวก็แซ่บ จั่งใดแอมก็ฝากคลิปนำแหน่เด้อจ้ะ ฝากทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ทั้งผู้ ชมทางบ้านนำแหน่ฝาก เป็นกำลังใจให้แอมแหน่เด้อจ้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แหน่เด้อเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อจ้า เฮ็ดคลิป YouTube แอมก็ลุ้นทุกมื้อเลยจ้ะว่า เฮ็ดไปแล้วจะมีคนเบิ่งบ่น้อ คันเฮ็ดไปแล้วบ่มีคนเบิ่ง มันก็อยากอายอยู่เดะเนาะจ้ะเนาะ แบบว่าเฮ็ดไปแล้ว เอ้า มันเฮ็ดแบบบ่ดีบ่ คนค่อยบ่เบิ่งบ่สนใจจั่งซี้เนาะจ้ะ ก็เป็นประสบการณ์ใหม่เนาะจ้ะเนาะ ก็ได้เรียนรู้อิหยังหลายๆ อย่าง มีหมู่ใหม่เพิ่มขึ้น ช่วงเฮ็ด YouTube นี่จ้ะ บ่มีเวลาได้เบิ่ง Facebook เลยเด้ บ่ยาก ก็กลายเป็นยากไปเลยจ้ะ เพราะว่าหยัง ลุ้นนะ แล้วก็เบิ่ง แล้วก็ตอบคอมเมนต์ แล้วก็เข้าไปเบิ่งผู้นั้นผู้นี้นำจ้ะเนาะ ได้ความรู้ใหม่หลายอย่างจ้ะ ติดตามกันแหน่เด้อจ้ะ เป็นกำลังใจให้กันแหน่ คลิปของแอมก็จะเป็นคลิปทั่วไปล่ะจ้ะ ก็เฮ็ดแนวกินแหน่ เที่ยวป่าแหน่ ไปเดินช้อปปิ้งแหน่ กินข้าวเที่ยงซุมแซว เว้าม่วนกันไปล่ะจ้ะเนาะ น้ำหมูปั่นพอดีแก้เผ็ดได้เลยจ้ะ ใส่แอปเปิ้ลสดไปนำลูกหนึ่ง แซ่บ กรอบดีดี ใส่แทนบักม่วงบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ นี่ มื้อนี้แอมเก็บมา แอมว่าจะดองเพิ่มอีกนะจ๊ะ อันที่แอมดอง กินให้เบิ่งว่ามันเป็นตาแซ่บส่ำใด แอมเอาลงคลิปแล้วเด้อจ้ะเด้อ ช่วงหว่างแลงเมื่อกี้นี่ แอมก็ฝากแหน่เด้อจ้ะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันแหน่ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย